จมอให้กับาการแสดงชุดที่หนึ่งะคะชื่อว่านิทานประกอบเพลงเรื่องต้นไม้แห่งความหวังค,ค่ะพระเจ้าคุณแม่เรื่องต้นไม้แห่งความสมหวังกา,าลครั้งหนึ่งานมาแล้วที่หมู่บ้านแสงสุข มีต้นไม้ที่เด็กๆรักมากชื่อว่าต้นไม้แห่งความสมหวังต้นไม้นี้จะมอบพรให้เด็กที่ทําความดีโดยเด็กๆจะต้องบอกความดีที่ตัวเองทําแล้วขอพรได้คนละหนึ่งข้อต้นไม้จ๋าวินิพันธ์ชื่อมารักจรจ๋าเราทำความดีแล้วยาจะมาขอ my ใส่ชุดสวยก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าแพรขอบคุณมากแกต้นไม้แหงความสำเรเมืม่อแพรขอพรจบหนูฝ้ายก็กำลังเข้ามาขอพรเช่นกันต้นไม้จ๋าวันนี้ฝ้ายช่วยยิ่มกระเป๋าให้คุณยายหาคุณยายข้ามถนนฝ้ายทำความดีแล้วอยากจะขอพรอหนึ่งข้อนะจ๊ะ ขอพรอ,อยู่นั้นมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งแอบดูอยู่เขาเป็นเด็กเรเรไม่เคยช่วยเหลือใครและยังชอบพูดโกหกด้วยเดี๋ยวเราโกหกต้นไม้เพื่อขอพรบ้างดีกว่าต้นไม้วันนี้ปอช่วยคุณพ่อปลูกต้นไม้ครับปอจะมาขอจักรยานจากต้นไม้สักหนึ่งคันครับเมื่อขอพรจบก็ไม่มีจักรยานปรากฏขึ้น แล้วต้นไม้รู้ว่าปอพูดโกหกอะไรกันเนี่ยต้นไม้ไม่เห็นให้จักรยานที่ปอขอเลยต้นไม้โกหกต้นไม้ใจร้ายทันใดน,นั้นก็มีเสียงแวววมาจากต้นไม้ว่ารูจต้นไม้นี่ได้ใจร้ายต้นไม้ไม่โกหก ามดีไมบไม่รู้ล่ะถ้าไม่ให้จักรยานอก็จะเอาก้อนหินคว้างต้นไม้ที่เจ็บทั้งต้นเลยอพู้จบอก็ใช้ก้อนหินคว้างต้นไม้ทันทีนี่แหล่นี่แน่ไม่ให้จักรยานเรานี่แน่อากคว้างก้อนหินจนเหนื่อยก็หยุดพักทันใดน,นั้น ปอก็ได้ยินเสียงแมวร้องดังมาจากบนต้นไม้แห่งความสมหวังอ้าวต้วแมวเหนียวมาอยู่วันนี้ได้ยังไงกลับลงมาไม่ได้แลวสิเดี๋ยวปอจะขึ้นไปช่วยนะปอปีนขึ้นไปช่วยแมวเหนียวลงมาจากต้นไม้ได้สําเร็จนี่ถ้าปีนต้นไม้ไม่เก่งเหมือนปอแล้วก็๋ยวปีนขึ้นไปอีกนะเมื่อแมวเหนียวเดินจากไปสิ่งที่ไม่คาดคิด ก็เกิดขึ้นเอ๊ะจักรยายนใครน่ะเมื่อกี้ยังไม่มีเลยเสียงจากต้นไม้เห็นความสมหวังพูดกับปอว่าจักรยานของปองไงจ๊ะ่อสักครู่ต้นไม้รู้ว่าปอทำความดีแล้วนะปอทำอะไรร่ะก็ช่วยแบบังหลีอเรืองมาจากต้นไม้ยังไงละจ๊ะจริงเหรอถ้าอย่างนั้นต้นไม้ก็ไม่โกหกและสิ ปอขอโทษน,นะที่คว่างก้อนหินใส่ต้นไม้จนเจ็บขณะที่ปอคุยกับต้นไม้อยู่นั้นแรและฝ้ายก็เดินผ่านมาเอ๊ะใครรังแกต้นไม้มาผอมบังนะไอ้ร้จริงฉันเองล่ะตอนแรกฉันขอพรจากต้นไม้เราไม่ได้ก็เลยคว่างก้อนหินใส่ต้นไม้เพราะปอไม่ได้ทำความดีก่อนขอพรใช่ไหม ใช่แต่ตอนนี้ปอรู้แล้วว่าต้นไม้ไม่โกหกเราจะช่วยต้นไม้ให้กลับมาเหมือนเดิมได้ไงล่ะและแล้วเสียงจากต้นไม้ก็ดังแว่วมาฉันขอบใจเหมือนทุกคนมากนะที่จะช่วยแค่ห,หนูทุกคนทำความดีทุกวันรากต้นของฉันก็จะค่อยๆหายกลับมาเหมือนเดิมตกลงครับพวกเราจะทำความดีเพื่อช่วยต้นไม้ จากวันนั้นเด็กๆก็ช่วยกันทำความดีเพื่อรักษาบาดแผลให้ต้นไม้และในที่สุดต้นไม้ก็หายจากบาดแผลที่โดนก้อนหินกว้างพวกเราดูสิต้นไม้กลับมาสวยงามเหมือนเดิมแ้